สวัสดีครับทุกคนที่ติดตามช่อง Roll Life นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมากินชาไต้หวันครับผม ร้านนี้เป็นร้านที่แฟนผมชอบมากๆเลยนะครับผม ตั้งอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ยังไม่บอกได้ไหมอะ เอาละครับผมพาไปดูบรรยากาศคร่าวๆในร้านก่อนนะครับผมเป็นไงครับ จัดแบบเรียบง่ายสไตล์มินิมอลนะครับผม แต่สิ่งที่ผมชอบนะครับผมจะมีมุมเล็กๆตรงนี้นะครับผมเป็นไงครับบริการน้ำดื่มนะครับผมเป็นกิมมิคเล็กๆของร้านนะครับผมก็คือใส่ใจลูกค้านะครับผมและในร้านนี้นะครับผมยังมีชาแบบถุงด้วยนะครับผมยี่ห้อคาวามินะครับผมเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกับยี่ห้อร้านเลยครับผมก็งงอยู่นะอันนี้ เอาละครับทุกคนที่อยู่รังสิตคลองสามคุ้นๆแล้วใช่ไหมครับผมโอเคเราคงปิดบังไปไม่ได้แล้วเนาะที่นี่ก็คือทาราอเวนิวรังสิตคลองสามนั่นเองครับผมเส้นรังสิตนครนายกนะครับผมถ้าใครเคยมาแล้วก็จะรู้จักเป็นอย่างดีครับ และนั่งโม้แป๊บเดียวนะครับได้มาแล้วครับผมชาไต้หวันและชาไทยครับผม และแล้วภารกิจซื้อชานมไข่มุก ตอนเช้านะครับผมไปให้แฟน นี่นะครับ เทคนิคการ ทำไม่ให้มันหกนะครับผม เอามาเหน็บกับ นี่เลย เบาะคนขับนะครับ ดึงเบาะออกก่อนนะ แล้วก็เสียบไว้แบบนี้ มันจะได้ไม่หกนะครับผม เอาละครับ เราก็ถึงที่หมายเรียบร้อยนะ ก็ถอดอันนี้ออกนะครับผม โอ้มีส้มตำด้วย จัดไว้ครับ เดี๋ยวจะไปชิมชาไข่มุก เอ้ย เดี๋ยวจะไปชิมชากันนะครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไง เอาละครับทุกคนได้เวลามาชิมแล้วนะครับผม จึ๊บเข้าไปครับ นี่ จึ๊ก มิคาวะนะครับผม หอมชามากๆครับผม รสชาติกลมกล่อมนะครับ อันนี้สั่งแบบ หวาน 50% นะครับ กำลังดีเลย ตัวเนื้อชานะครับ เข้มข้น ละมุนละไมนะครับผม รสชาติดี เป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะครับ ตัวนี้น่าจะแค่ 25 บาทนะครับ 1 แก้ว ใส่ไข่มุกก็ 25 นะ แต่ผมเลือกที่จะไม่ใส่นะครับผม เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบกินไข่มุกครับผม แต่ไข่มุกเขาก็อร่อยนะครับ เคยกิน แล้วนะครับผม แต่ส่วนใหญ่จะสั่งแบบไม่ใส่ไข่มุกครับ เพราะจะได้น้ำชาเยอะๆ ฮ่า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 ชอบมากครับผม โดยส่วนตัวแล้วแฟนชอบร้านนี้มาก แล้วก็สั่งให้ซื้อบ่อยสุดๆ ราคาถูกแล้วก็อร่อยด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวดู ทำไร เฮ้ย เฮ้ย ครับ เบาะเอาพังหมดแล้วนะ ดูสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ และใครที่ผ่านรังสิตคลอง3นะครับ ตรงทาราอาเวนิวนะครับผมเส้นรังสิตนครนายก แวะไปชิมชา mikawa ได้นะครับผมราคา 25 บาท อร่อยมากๆครับผม ไปแล้วครับ วันนี้ร้านอร่อยรสเด็ดก็ขอแนะนำแค่นี้นะครับ ไปแล้ว